สหรัฐอเมริกากับอิหร่านโต้ตอบกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันจริงๆนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นบัญชีให้กองกำลังที่ทรงอิทธิพลของอิหร่านเป็นองค์กรก่อการร้าย อิหร่านก็ไม่รอช้าครับ ประกาศให้กองทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางเป็นองค์กรก่อการร้ายเช่นกัน ทำให้ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารของทั้งสองฝ่ายครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เผยแพร่แถลงการผ่านเว็บไซต์ทำเนียบขาวเมื่อวานนี้ครับ ประกาศขึ้นบัญชีกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม หรือ ไอ อาร์ จี ซี เป็นองค์กรก่อการร้าย นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สหรัฐขึ้นบัญชีกองทัพของประเทศอื่น เป็นองค์กรก่อการร้ายครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทรัมป์มีขึ้นหลังเขาถอนสหรัฐออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์และกลับมาคว่ำบาตรอุตสาหกรรมน้ำมันอิหร่านเมื่อปีที่แล้ว โดยทรัมป์บอกในแถลงการว่า ไอ อาร์ จี ซี คือเครื่องมือหลักของรัฐบาลอิหร่านในการก่อการร้ายทั่วโลก และที่ผ่านมาสหรัฐมักกล่าวโจมตีอิหร่านว่าพยายามขยายอิทธิพลในอิรัก ซีเรีย และเยเมนครับ ไอ อาร์ จี ซี คือหน่วยงานความมั่นคงของอิหร่านที่แยกขาดจากกองทัพครับ ก่อตั้งหลังเหตุการณ์ปฏิวัติเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ขึ้นตรงต่ออายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ผู้นำทางจิตวิญญาณ มีกำลังพลราว หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ควบคุมโครงการขีปนาวุธและนิวเคลียร์ และควบคุมเศรษฐกิจอย่างน้อย หนึ่งในสาม ของประเทศครับ ด้านอิหร่านซึ่งคาดการไว้อยู่แล้วตอบโต้สหรัฐอย่างทันควัน ด้วยการกำหนดให้ศูนย์บัญชาการกลางหรือเซนคอม ซึ่งควบคุมปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในตะวันออกกลางทั้งหมด เอเชียกลางและอียิปต์เป็นองค์กรก่อการร้ายเช่นกันครับ นั่นก็เท่ากับว่าทหารสหรัฐในตะวันออกกลางทุกนาย จะถือเป็นผู้ก่อการร้ายสำหรับอิหร่าน ส่วนรัฐบาลสหรัฐก็จะมีฐานะเป็นผู้ให้การสนับสนุนองค์กรก่อการร้ายครับ คาเมเนอีซึ่งควบคุม ไอ อาร์ จี ซี โดยตรงกล่าววันนี้ว่านี่คือท่าทีอันชั่วช้าของสหรัฐ และแม้อิหร่านเจอกับการกดดันทุกรูปแบบมาตลอด สี่สิบ ปี แต่สหรัฐก็ยังคงล้มเหลวในการจัดการกับอิหร่าน ความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ก็เช่นกัน ขณะที่ประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีกล่าวว่า ไอ อาร์ จี ซี คือผู้ต่อสู้กับสหรัฐที่ใช้ผู้ก่อการร้ายเป็นเครื่องมือ
پارسال تا امسال خودتون می‌دونید
และการขึ้นบัญชีของสหรัฐจะยิ่งทำให้ไอ
به موشک‌ها و سلاح‌هایی دست پیدا کردیم که در مخ.
อาร์ จี ซีมีชื่อเสียงมากกว่า เดิมครับ มีรายงานครับว่านายทหารระดับสูงของสหรัฐและ ซี ไอ เอ ไม่เห็นด้วยกับการประกาศของทรัมป์ ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างทหารของสหรัฐกับอิหร่านในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในอิรัก ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าทรัมป์เลือกประกาศก่อนการเลือกตั้งใหญ่อิสราเอลเพียงหนึ่งวัน เพื่อต้องการช่วยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดครับ